คืนนี้นอนไหมพม่าพูดว่าไง
ဒီညအိတ်ဒီညအိတ်လား
ดีเนี้ยเอกลา
အိတ်လား
อ่าเยี่ยมมาก ต่อไปครับ
အိတ်တယ်
ต่อไป
မအိတ်ဘူး
เอกเนี่ยหมายถึง นอน ไม่นอนนะครับ อันนี้เราได้สระออกเสียงว่าเอกนะออกเสียงว่าเอกคือสระตัวไหนสยามะเขียนเลยครับสระเอกอ่าเอก
เอก
ที่ออกเสียงว่าเอกที่ออกเสียงว่าเอกสระเราต้องจำเอาอย่างนี้นะต้องจำเอานะ
เอก
ที่ออกเสียงว่าเอกนะครับ
มาแก้วจ๋าพี่ขอสีน้ำเงินลูก
หืม
ขอน้ำเงินหมดดีกว่า
น้ำน้ำใช่ไหม
แดงข้างหลังจะเห็นไม่ชัดค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมอ่าดูดูนี่ก็ได้ดูก็ได้อ่านะโอเคนะเห็นไหมอันนี้คือพยัญชนะอะอัศยามะเขียนไว้แล้วอะส่วนคำที่ออกเสียงว่าเอคือตัวนี้วงกลมอยู่บนพยัญชนะตามด้วยปะแล้วก็มีการันออกเสียงว่าเอกออกเสียงว่าเอกนะตัวนี้ออกเสียงว่าเอกแปลว่านอนแปลว่านอนมีคำอื่นอีกไหมสยามะ
มีมี
คำที่ใช้อ่าคำว่า
คำที่ใช้ที่ที่คนพม่านะคะแรงงานพม่าใช้บ่อยมากเกะอันนี้ก็กะกะแล้วก็สระเอกเกะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเกะคือประตูเหมือนแบบ
ตัวนี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ตัวกะตัวที่สามค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอ่าเอา
เกะเกะ
อาสยามะยกยกยกตัวอย่างปะยกตัวอย่างปะอ่ายกตัวอย่างเอกเอกเขียนถูกไหมเนี่ย
ปะ ถูกถูกค่ะ
อ่าให้งั้นให้ให้ให้ยกตัวอย่างกับปัสยกตัวอย่างปะ
S A ปะปะเปะ
อ่า
ปะเป็กแล้วตัวเป็ก
ยกตัวอย่างตัวนี้
มาดีกว่า
ตัวอย่างป้าเหรอคะอาจารย์
เอกแปลว่านอนอ่าลอง
นอนแล้วก็ป้าเหรอคะป้าป้าไม่มีความหมาย
อ่าเป้าไม่มีความหมาย
ป้าไม่มีความหมาย
อ่าโอเคพยัญชนะตัวนี้ที่ออกเสียงเอกตัวนี้ในในในภาษาพูดไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีนะครับแต่ให้รู้ว่าเอกคือสระเอกตัวนี้นะโอเควันนี้ว่างไหมอ่าดีจังเลยภาษาพม่าครับอ่านเลยครับดีเน่
อาสระอาอา
อ่า
ลา
ดีเน่อ่าพอถึง แล้วดีเน อาเด ดีเน
อ่า
ดีเนมาอาบูไม่ว่างนะครับ โอเคถูกนะอ่าวันนี้ทำงานไหมอ่า ออกเสียงพร้อมกัน
ဒီနေ့အဲအလုတ်လုတ်လားဒီနေ့အလုပ်လုပ်လား
อ่าต่อเลยครับ
ဒီနေ့လုပ်တယ်ဒီနေ့
มาโลอู อ่า อ่าเราอ่านคำนี้ดีครับ อ่า ไอ้คำว่าโอคำว่าโอดีเนอาโล
အလုပ်
คำว่าอาโล โลสระโอ สระโอ สระโอมาจาก มาจากเสียงตัวนี้นะสระโอก็คือสระอูกับป้ามีกลันตอนนี้ออกเสียงเป็นโอ พอเอาพยัญชนะอะไรมาผสมมันก็ออกเสียง อ่าเช่นศัพท์นี้นี่ครับอ่านสิ อ่านว่า เสียมามาไปไม่ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่านว่าอะไรครับ ซา
စာအုပ်
ซาโอ
စာအုပ်
ซาโอ
အုပ်
อ่า
အုပ်အုပ်
อ่าแปลว่า
စာအုပ်แปลว่าหนังสือ
อ่าแปลว่าหนังสือนะ
อ่ะให้เดี๋ยวให้ดูปากอีกรอบนึงค่ะ
<laughs> စာအုပ်စာအုပ်အုပ်အုပ်
เออ
စာအုပ်စာအုပ်စာအုပ်
โอเค
เหมือนบีบอใบไม้แต่มันไม่ได้เหมือนเดียวมันโอบอยู่ข้างในอะค่ะ
အုပ် အုပ် အုပ်အုပ်
ใช่มันบอใบไม้มันหลบเสียงอยู่ข้างในเพราะถ้าเปิดเป็นถ้ามันอบมันไม่ได้อบอย่างนี้มันอบอยู่ข้างในอะค่ะ
อ่า
หลบเสียงอยู่
หลบเสียงอบอบစာအုပ်
โอเคโอเค อ่าอ่า อ่าข้อที่เจ็ดอ่านนี่ครับเขาบอกว่ามีแฟนไหม อ่านนี้อ่านนี้พูดนี้
ရည်းစားရှိလားရည်းစားရှိလား
อันนี้คำว่าแฟนเนี่ยที่ออกเสียงว่ายีเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ถูกไหมสยามะ
ฮะ
ตัวนี้ถูกไหม
จริงๆคำเขียนคืออย่างนี้ค่ะแต่ อันนี้ก็คือสมัยแต่เขียนแล้วค่ะอาจารย์ก็
อ่าโอเค
ทั้งสองแบบสองสองสองอย่างเลยค่ะอาจารย์
ใช้ได้ใช่ไหมยีซา
ใช้ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
อ่า ยีซาแปลว่าแฟนนะครับ อ่า อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
แฟนแฟนแฟนใช่สามีภรรยาไหมอะ
ชิแด
ยีซาแค่แค่แฟนเฉยๆ မရှိဘူး
แฟนนี่แฟนนี่คงถึงสามีภรรยาไหมคะ
မရှိ ဘူး
อืมไม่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 
ရီ စာ ไม่
ไม่คำมาอัศยามาอธิบายไปแล้วนะเรื่องแฟนเนาะ
ရီစာ
นะครับ แฟนบ้านเราก็คือกิ๊กนะ ยังไม่ถึงกับเป็นสามีภรรยาจะต้องมีอีกคำหนึ่งนะยีซ่ามีแฟนไหม
ရီ စာရီစာ
นะครับ โอเค กลุ่มนี้ใช้ได้นะครับ จริงๆต้องให้เจ้าของกลุ่มเป็นคนออกเสียงนะ อ่าไม่ใช่มาออกเสียงร่วมกัน <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อ่ะดู อันนี้เราดูตัวอย่างนะครับ อ่านดิ
ဒီဒီနေ့
อ้าวมัน
ဒီနေ့ကျမထီပေါက်တယ်ထီ ပေါက်
ออกไหมครับ ออกไหมครับ
အာဒီနေ့
อ่า
วันนี้ဒီ နေ့ကျမကျမผู้หญิงကျမ
จะมา
ดิฉันที่ ทีเป้าเต
อ่า
ทีเป้าเต
เอาแต่ เอาหลักการเมื่อเช้ามาใช้นะ เมื่อเราบอกว่า คำประโยคที่ลงท้ายด้วยแต่เนี่ยมันเป็นประโยคบอกเล่า หน้าแด่มันคือคำกริยา นะครับ ฝึกฟังอันนี้ อันนี้กลุ่มเนี้ยเขียนมานะครับ การเขียนยังไม่คล่องแต่ฝึกได้นะครับ จะมะ ทีเป้าแด่ รู้เลยว่าเขาเป็นผู้หญิง ทีเป้าแด่เขาบอกว่าจะมะทีเป้าแด่ แปลว่า ทีแปลว่าลอตเตอรี่ เป้าแปลว่าถูก จะมะทีเป้าแด่แปลว่า ฉันถูกลอตเตอรี่ ทีเป้าแด่ ไม่ถูกลอตเตอรี่ ว่าไงครับ ทีมาเป้าบู มะเป้าบู ไม่ถูก ไม่ถูกหรือ ไม่ถูกหรือ อ่า มาเป้าบูลา โอเค อ้าว เดี๋ยวจะถามนะ เราเข้าใจกันโดยอัตโนมัตินะ ลอตเตอรี่ เป้าลา ถูก ถูก คำตอบถูก ถามว่าเป้าลา เป้าแด ไม่ถูก ไม่ถูกหรือ ถูกไหม ถูกไหม เป้าลา นะ เป้าลา นะครับ อันนี้ใช้ได้นะ อ่าตัวที่สองนี่ อ่าตั้งใจจะเขียนว่าจะไปละจะไปชเวดากอง ตัวแม่จะไปนะ แก้ให้นะ ตัวแม่ ตัว ตัวแม่ อย่างนี้นะ ตัวแม่ ตัวแม่ ตั้งใจจะตั้งใจจะบอกว่าจะไปตัวแม่ ตัวแม่ นะครับ อธิบายเพิ่ม อธิบายเพิ่ม เราบอกว่าคำหลังกริยานั้นเนี่ย คือแด่ คือลา คือแล และยังมีคำอื่นๆนะ ทีนี้มาเจอคำว่าแม่ คำว่าแม่เนี่ยก็เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกัน แต่เป็นประโยคบอกเล่าบอกถึงอนาคต มีคำว่าจะอยู่ด้วย ถ้าเราจะต้องใช้คำว่าจะ เราต้องใช้คำว่าแม่ แม่ อ้าว จะกิน พูดดีครับ จะกิน ซาแม่ จะมา ลาแม่ จะไป อ่า จะไม่ไป จะไม่ไป <laughs> มาตัวแม่ ไปกันใหญ่เลยมาตัวแม่ จะไม่ไป จะไม่มา อ่า อ้าว สยามะอธิบายคำนี้ให้ผู้ฟังนิดนึง เพราะว่าเราควรจะรู้จักคำว่าจะไปกับจะไม่ไป มันจะพูดไม่เหมือนกันในภาษา